ภาพรวมตลาดหุ้นไทยกำลังจะพลิกโฉมไปแล้ว ในช่วง สี่ เดือนก่อนการยุบสภาจะถึงหุ้นหลายตัวกำลังได้รับอานิสงส์จากนโยบายรัฐบาลที่ออกมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดเพราะมันอาจนำไปสู่การถกเถียงใหญ่โตว่าจริงๆแล้วเป็นประโยชน์ต่อใครมากกว่ากัน มาดูกันว่าเอเชียพลัสเผยข้อมูลอะไรออกมาบ้าง และทำไมนักลงทุน จึงควรจับตามองกลุ่มหุ้นเหล่านี้อย่างใกล้ชิด เอเชียพลัสบอกว่าโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเป็นการต่อยอดมาจากโครงการเดิมที่เราคุ้นเคยกันดีเพื่อให้ประชาชน ใช้จ่ายเงินได้มากขึ้น และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ การทำงานของโครงการนี้คาดว่าจะส่งผลดีโดยตรงต่อหุ้นกลุ่มขนส่งสาธารณะเช่น BTS และ BEM ที่จะเห็นการใช้บริการเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน และส่งผลโดยอ้อมต่อกลุ่มค้าปลีกอาหารและเครื่องดื่มบริการความงามรวมถึงอุตสาหกรรม ท่องเที่ยวเช่น CPALL BJC PAXT OSP CBG SPA KISS CENTEL MINT และ AOT ที่จะได้ประโยชน์จากการที่ผู้คนออกมาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น นอกจากนี้นโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อของกระทรวงคมนาคม เช่นการผลักดันพระราชบัญญัติ เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ SEC และโครงการ LANDBRIDGE ก็จะเป็นตัวช่วยให้หุ้นกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอย่าง AMATA และ WHA เติบโตขึ้น เพราะจะดึงดูดนักลงทุนเข้าไปในพื้นที่เหล่านั้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเช่น CK STEC และ UNIQ จะได้งานก่อสร้างเพิ่มขึ้นกลุ่มโลจิสติกส์และขนส่งอย่าง PSL TTA และ WICE จะเห็นการขนส่งสินค้าที่ราบรื่นขึ้น และกลุ่มรถเมล์ไฟฟ้าอย่าง EA และ NEX ก็จะได้รับการสนับสนุนจากนโยบายที่เน้นความยั่งยืน และการขนส่งในอนาคต เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนลองนึกภาพดูนะ โครงการคนละครึ่ง พลัส ก็เหมือนเป็นโปรโมชั่นที่รัฐบาลแจกให้ประชาชนใช้จ่ายเงินส่วนลด ซึ่งไม่ใช่แค่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเช่นซื้ออาหารเครื่องดื่ม หรือใช้บริการขนส่งแต่ยังเปิดโอกาสให้ร้านค้าเล็กๆ หรือผู้ประกอบการทั่วประเทศได้เข้าร่วมโดยไม่ต้องกลัวถูกเรียกเงินคืนเหมือนกับการให้เครดิตพิเศษ ที่ช่วยกระตุ้นทั้งเศรษฐกิจระดับฐานรากและธุรกิจใหญ่ๆด้วยกัน พรรคภูมิใจไทยได้อธิบายรายละเอียดการใช้จ่ายในโครงการนี้โดยต่อยอดจากคนละครึ่ง เดิมให้ประชาชนได้รับสิทธิ์มากขึ้นทั้งลดภาระค่าใช้จ่าย และช่วยผู้ประกอบการรายย่อยให้แข็งแกร่งขึ้นผ่านการใช้จ่ายในทุกด้านของชีวิตเช่นค่าอาหารเครื่องดื่มของใช้ทั่วไป บริการขนส่งสาธารณะ และบริการรายวันอื่นๆ รวมถึงการเปิดกว้างให้ร้านค้าขนาดเล็กวิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการรายย่อยทั่วประเทศได้เข้าร่วมโดยไม่มีข้อจำกัดเหมือนโครงการเก่า กระทรวงการคลังเองก็คาดการณ์ว่านโยบายนี้จะช่วยหนุน จี ดี พี ได้ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าสนใจสำหรับเศรษฐกิจไทย โดยรวมหุ้นที่ได้ประโยชน์โดยตรงจากการคนละครึ่ง พลัส ก็คือกลุ่มขนส่งอย่าง BTS และ BEM ที่จะเห็นผู้โดยสารเพิ่มขึ้นในขณะที่ทางอ้อมจะเห็นในกลุ่มค้าปลีกอาหารเครื่องดื่มบริการความงามและท่องเที่ยวเช่น CPALL BJC PAXT OSP CBG SPA KISS CENTEL MINT และ AOT ที่จะได้กำไรจากการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ส่วนด้านนโยบายคมนาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มอบนโยบายเร่งด่วน ห้า ข้อให้กับสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจร สนข เพื่อดำเนินงานที่เห็นผลเร็วและวางหลักฐานอนาคตเช่นการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การผลักดันร่างพระราชบัญญัติเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ SEC การเดินหน้าโครงการ LANDBRIDGE ระบบตั๋วร่วม ค่าโดยสารร่วม Common Ticket System และการจัดการจราจรที่มีประสิทธิภาพ กลุ่มหุ้นที่ได้อานิสงส์ในส่วนนี้ก็คือนิคมอุตสาหกรรมอย่าง AMATA และวอที่จะเห็นการพัฒนาพื้นที่เพิ่มขึ้นกลุ่มก่อสร้างเช่น CK STEC และ UNIQ ที่จะได้งานจากโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มโลจิสติกส์ขนส่งอย่าง PSL TTA และ WICE ที่จะปรับปรุงระบบขนส่งให้ดีขึ้นและกลุ่มรถเมล์ไฟฟ้าอย่าง EA และ NEX ที่จะได้รับการสนับสนุนจากเทคโนโลยีใหม่ แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งได้บางโครงการเหล่านี้เป็นโครงการใหญ่ที่มีงบประมาณสูงมาก ดังนั้นจึงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าภายในระยะเวลาเพียงสี่เดือนก่อนยุบสภาจะสามารถขับเคลื่อนความคืบหน้าได้มากน้อยเพียงใด เพราะถ้าไม่ทันเวลามันอาจกลายเป็นแค่สัญญาที่ไม่เป็นจริง และนำไปสู่คำถามว่าทำไมรัฐบาลถึงเลือกใช้เงินจำนวนมหาศาลในช่วงเวลาที่สั้นเช่นนี้ เหมือนกับการเดิมพันใหญ่ที่อาจไม่คุ้มค่าหากไม่เห็นผลชัดเจน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป นโยบายเหล่านี้ดูดีแต่จริงๆแล้ว อาจเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบชั่วคราวที่ไม่ยั่งยืน เพราะหากรัฐบาลเปลี่ยนแปลงหลังเลือกตั้งหุ้นเหล่านี้ก็อาจตกต่ำลงได้อย่างรวดเร็วคุณคิดอย่างไร นโยบายรัฐบาลเหล่านี้จะช่วยสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศจริงๆหรือเป็นแค่เครื่องมือทางการเมือง มันจะส่งผลดีต่อนักลงทุนรายย่อยหรือเฉพาะกลุ่มทุนใหญ่เท่านั้น แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์และมาแลกเปลี่ยนมุมมองกันเถอะ เพราะตลาดหุ้นมักเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่น่าสนใจ